ก็ขอสวัสดีครับเพื่อนๆตอนนี้ผมอยู่ที่ จังหวัดขอนแก่นครับ ก็มาถึงที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเพื่อนผมเอง <laughs> ก๋วยเตี๋ยวบ้านเกลอครับนี่ครับ เป็นก๋วยเตี๋ยว หมูตุ๋นน้ำตกครับ อยู่ ข้างๆศาลครับศาลแขวงตรงนู้นเป็นโรงแรมพูแมนก็ตรงมาทางนี้ก็จะเป็น บ้านเกลอครับ ผมมาผมไม่ชอบบอกเพื่อนผมเท่าไหร่ จะได้ไม่ต้องมีการเตรียมตัว ก็ บุกเข้าไปเลยครับ จะเป็น ก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตก นี่เป็นเจ้าของครับ เจ้าของ ก็ลากเก้าอี้เข้ามานั่งคุยกับเขาได้เลย ก็ เปิดนานหรือยังร้านชื่ออะไรเอ่ย
ร้านชื่อบ้านเกอค่ะ
อ๋อ
เปิดได้1 เดือนแล้ว
ขายอะไร
หันกล้องไปทางอื่นขายก๋วยเตี๋ยวสิ
อ๋อขายก๋วยเตี๋ยวนี่ครับ ก็คือรายการอาหาร นี่รายการอาหารก็มีก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตก ธรรมดา40พิเศษ45เกาเหลา45 บาท ก็เดี๋ยวสั่งเลยแล้วกันเนาะ
สั่งเลยค่ะ
แนะนำอะไร
ไม่เอาอาหารนะคะได้ไหม
ได้ เอาเส้น
เส้นอะไร
อันนี้เป็นน้ำตกใช่ไหมน้ำตกต้องเส้นเล็กเส้นเล็ก
ใช่ เส้นเล็ก
ต้องเส้นเล็ก เอาเส้นเล็กให้ เล็กเล็กพิเศษเลย ทำยังไงครับขั้นตอนแรก
ขั้นตอนแหละ
บ้านเกิดมีสูตรไหม
มี
มีสูตรไหม
มีถามคนนั้นี
ม
เหรอแต่ไม่ได้บอกสูตรไม่ได้บอกสูตร นี่ครับเป็นลูกน้องมือขวานะมือขวาอยู่บ้านเกลอ
ไม่บอกจ้ะ
ตอนแรกเราต้องแกะเส้นออกมาก่อนนะเส้น แกะเส้นหน้าตาเป็นแบบนี้
หน้าตาเป็นแบบนี้
ใช่ครับแกะเส้น
ดูไว้ก่อนนะ
แล้วต้องเยอะขนาดไหนพี่เยอะขนาดไหน
ต้องขนาดเนี้ย
อ๋อ แล้วใส่ใน
ใส่ที่น้ำลงไปน้ำร้อน
อ๋อใส่น้ำร้อนๆ อ๋อนี่เนาะ
ๆจ้ะ
นานไหมพี่พอมันจะเปื่อย ประมาณ
ประมาณกี่นาที
ไม่ถึงนาที
ไม่ ถ้าน้ำร้อนๆก็ไม่นาน หรอ
ไม่ต่อฉันไม่ต่อ สดเลย นี่ครับเป็นสองสาว อันนั้นใครเอ่ยอันนั้นใครเอ่ย อ๋อที่ร้านเนาะ
ออกทีวี
นี่ครับพอเราลวกเส้นเสร็จสักประมาณไม่ถึงนาทีดีครับก็
ก็เอาขึ้น
เอาขึ้นครับ
ก็ใส่ถ้วย
อ๋อใส่ถ้วยนี่โอ้ยเส้นแบบพอดีเลยลวกพอดีแสดงว่ามือฉมัง สุดยอดโอ้ยใส่น้ำครับ
ใส่น้ำแล้วจ้าเดินมา
เอาแล้วเนื้อ
เพิ่งลวกไว้ นี่หมูตุ๋นหมูตุ๋นหมูหมัก
อ๋อเนื้อใส่ทีหลัง อ๋อนี่นะไปดูเลย
ลูกชิ้น
เดินมาดูเลย
อ๋อเดินมาดูนี่ครับมันจะ
หมูตุ๋นสูตรเด็ด
นี่จะเป็นเขาจะใส่เนื้อไว้อย่างนี้เนาะ
จ้ะ
อ๋อก็ตักใส่ทีหลังอันนี้เป็น
เป็นหมูตุ๋น
อ๋อ
หมูก็หมดแล้วมั้ง
ใส่ต้องสั่งสองครับมันถึงนี้ แล้วทำไงต่อมีวิธีการปรุงฮะ
ก็ทำ ใส่เครื่อง
โอ้ใส่เครื่องลงไปหน่อยนึง
ก็
มีกระเทียมมีพริกเผา
ส้มน้ำตาลส้มน้ำตาลเสร็จแล้ว
น้ำส้มน้ำตาล โอ้นี่เสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้ว
จ้ะ
โอเคครับเดี๋ยวเราจะลองไปชิมกัน
ไปเลยค่ะ
ก็มาแล้วครับเป็น ก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตกครับ This is pork noodle at บ้านเกลอ and ขอนแก่น มาหน้าตาอย่างนี้ครับ เยี่ยมมากเลย ตอนนี้นะครับผมก็ นั่งอยู่กับเพื่อนแต่เพื่อนก็กำลังคุยกันอยู่ไม่เป็นไรเราชิมครับ ถ้าน้ำซุปอร่อยทุกอย่างอร่อยครับผมเชื่ออย่างนั้น สามรสครับบ้านเกลอสามรส ผมต้องเอาลงอย่างนั้นใน topic ผมอร่อยจริงๆ แต่ผมว่าต้องใส่พริกหน่อยผมชอบเผ็ดๆ I gonna add some chili gonna add some chili
ใส่นี้ลงไปด้วย
ใส่พริกลงไปครับเพื่อนผมก็บอกว่าให้ใส่นี้ลงไปด้วย ใส่ลงไปครับ
เฮ้ยเค็มเค็ม
แล้วก็ตัดน้ำตาลนิดหน่อย ตะเกียบมาชิมเลย แม่ค้าสวยด้วยนะครับดู แม่ค้าสวยด้วย เดี๋ยวฉันจะไปชิมของโอ๊กต่อร้านโอ๊ก
กะเพราเหรอ วันเนี้ยเหรอ
นี่แหละสักพักหนึ่ง เอาไปรับลูกค้าแล้ว คนมาเยอะเลยครับ ผมว่า ชิมครับ อร่อยเลยครับสุดยอดครับน้ำร้านนี้ ไม่นำครับ ใส่นี่ไปหน่อย ผมตั้งกล้องนะ
ไม่ถ่ายแล้ว
แล้วผมฉันตั้งได้
เออ
อร่อยเลยฮะ เดี๋ยวผมต้องขยำขยำขยำแล้วก็ เทลงไป Very good. ปุ้ยไม่ลวกจิ้มด้วยเหรอ ไม่ลวกจิ้มด้วยเหรอ เอา ก็ผมแนะนำครับอยู่ข้างศาลที่ขอนแก่น บรรยากาศร้านดีครับ สุดยอดครับ Thanks for watching ก็ผมยังอยู่ที่ร้านบ้านเกลอนะครับ ก๋วยเตี๋ยวนะครับผมแนะนำกินเหลือเส้นไว้ก่อนแล้วก็สั่งนี่ครับสั่งลวกจิ้มมาอย่างเงี้ยฮะ พอสั่งลวกจิ้มมาปุ๊บ ก็ ตะเกียบนะครับจิ้มแล้วก็น้ำจิ้มครับเขามีให้อย่างเงี้ยฮะ จิ้มปุ๊บ แล้วก็คีบเส้นที่มันเหลือนะฮะตามเข้าไป แบบสุดยอดครับครบสเต็ป เตรียมท้องมาสัก3กระเพาะนะครับเพราะว่าอิ่มมากจริง ครับอย่าลืมครับเส้นครับต้องตามเข้าไปครับ เส้นครับให้เหลือไว้ฮะ
อุ๊ยจุ่มจุ่มจุ่ม
ไม่เป็นไรครับ อร่อยจริงๆครับแนะนำบ้านเกลอครับ I recommend if you come to Khon Kaen you have to visit บ้านเกลอ Noodle เอาฝรั่งด้วยเนาะ ฝรั่งก็กินได้ใช่ไหม โอ้สุดยอดครับผมสั่งปีกไก่ทอดอีกอันนึง แต่ผมชิมได้ดูได้ปีกเดียวก็ห่อ อิ่มโคตร
ไปอย่าเพิ่งกินอะไร
ก็ฝากไว้ครับนี่ครับ เป็นชุดลวกจิ้มครับ สุดยอดครับ Thanks for watching. Oh, this is the pork and meatball with special chili paste at บ้านเกลอ บรรยากาศดีครับ คนขายก็สวย ขอบคุณครับ ก็เนี่ยครับก๋วยเตี๋ยวผมหมดแล้วเรียบร้อยครับ อร่อยจริงๆ I finish my bowl and what I gonna do next is fry chicken with special sauce ครับ chili paste นี่ครับ หน้าตาเป็นแบบนี้ น่องใหญ่ครับ ผมย้อนแสงหน่อยวะ นี่ครับ จะเป็นเหมือนเป็นสมุนไพรด้วยครับ Chicken with herbs ชิมครับ แตะไปอย่างนี้เลย แล้วก็ อันนี้เด็ดสุดครับเนี่ย ฟันฉุยมาเลย สุดยอดเว้ย ก็นะครับ ผมแนะนำนะครับ สั่งมานี่นะครับ สั่ง3อย่าง noodle and meatball and pork with special sauce and the last one fried chicken ยอดครับ เขาปรุงมาแล้วเนี่ยเลยเขาปรุงแล้วหมักเขาหมักมาแล้ว อร่อยฮะ แต่ว่าท่านที่ชอบทานรสเผ็ดหน่อยก็น่าจะชอบร้านนี้ เผ็ดร้อน ถ้ามาซื้อกลับบ้านแม่ค้าจะแถมถุงกลับไปให้ด้วยนะ ก็นั่งทำอยู่นู่น ย้อนแสงมองไม่เห็นเลย ก็ฝากไว้ครับร้านนี้ บ้านเกลอ Noodle at Khon Kaen. Thanks for watching.